โอเค
ครับ
ได้
ครับ
ถ้าสีไม่ต้องเหลือได้เด้อสีดำพืชเลยเด้อ
ครับ
โอเค
แล้วเราแล้วเราบัดนี้
อันนี้แฟนแฟนต้องใช้แฟนเรียบนะครับ
แผ่นมันต้องใส่แผ่นเดียวละวัดซะก่อน
<coughs> เอิญบอก
ครับมือครับรถมาส่ง
เนี่ยครับ
ของเขาฮอตเสร็จเราของเขาทำบุญ
ที่สันซองนะครับเทปูนครับ
นะ ไว้ขนาด อัน
ก็ฮอตปีแล้วก็เสียเราบางส้มบาทก็ได้
ก๊อกก๊อกก็เป็นยังเหรอเนาะ
ก็แล้วแล้วครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับไปขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
แม่บ้านไม่อยากได้กอกล้างน้ำแกพูดให้ฟังยัง
ยังแต่ว่าสอมสอมก๊อกโอ้
เราเราอยากได้กอกแต่แต่ยางเรามากเราเป็นแล้วเราล้างน้ำเราอยากสีดล้างเลย
อ๋อ ก็คือก๊อกแก้
กอกตะอ่างเอาเป็นกอกแบบว่าที่แบบว่าสุดยางได้ไหม สองสองห้องเพราะว่าแกเอาที่ฉีดสายที่ฉีดสายตูดเราฉีดมันไม่ถึง
โอเคได้ พรุ่งนี้จะ
ย่าเขาหักแต่ของนางมันบอกเขากับฉีดเราฉีดฉีดอันนี้เราเคยขอมาแต่ว่าไม่รีบหรอกแกก็บอกว่าไม่รีบแต่ว่า
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดการให้
ถ้าได้ก็ก็โอเคเพราะแก
ได้เดี๋ยวมือไหนแล้วว่าติดเนี่ยเดี๋ยวให้เราอันนี้ให้ไปเลย
กล่องละร้อยบาทนะครับกดตะกร้าเลยนะครับกาแฟโกโก้ชาเขียวนะครับกาแฟที่จริงใจต้องกาแฟนาริตะนะครับกาแฟไม่สีแซงกาแฟจริงใจกาแฟนาริตะของนี้ต้องบอกต่อนะจ๊ะบอกเลยว่าเรากินแต่ละครั้งนี่ลูกค้ารีวิวเยอะมากหนึ่งกล่องปกติหลังกล่องเราติดราคาเลยสามร้อยเก้าสิบบาท ทั้งสามรสชาติเนี่ยหนึ่งกล่องสามร้อยเก้าสิบบาทแต่วันนี้นะครับผมเราขายเพียงแค่กล่องละร้อยกล่องละร้อยกล่องละร้อยลดราคาสุดพิเศษแล้วนะครับกล่องละร้อยราคาลดราคาแบบลดแบบจริงๆเลยพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวบางรายซะเลียงที่เขาปลา ชาเขียวอร่อยมากค่ะ ชาเขียวนี่ใครลองกินดูนะเขย่าใส่น้ำเปล่านี่ก็ได้ เขย่า ร้านผมก็จะแวบๆแวบๆเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะครับ ร้านนี่ รถรถใครนี่ อ๋อ ร้านนี่แป๊บๆแบมๆอยู่นะครับพี่น้อง ชอบชงใส่น้ำเย็นแล้วดื่มเลยเออมันกินง่ายเนาะพี่ พี่จอย สั่งแล้วสองชุดขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจไม่อยากให้ไม่อยากให้มี ไม่อยากให้มีดามงดราม่าอะไรเราไม่ต้องไปสนใจหรอกเราเราอยู่ของเราแค่นั้นพอ ซุมือนี่ข่อย มีความสุขคักในการทำงานข่อย ตื่นขึ้นมาเขาลานเขาบ่ได้เมื่อใดบ่ได้เขาลานกับไปออกคอนเสิร์ตออกคอนเสิร์ตละกา เขาคาเฟ่เขาคาเฟ่ละกา สักหน่อยวันที่สิบสิบเก้านี้ก็เปิดคาเฟ่ใหม่ที่สาขาขอนแก่นนะครับ คาเฟ่สาขาสองที่ขอนแก่นมีความสุข คนเรามีความสุขมันออกผ่านมันออกผ่าน
เอาบินมา เอาอยู่ไม่ได้เงิน
ออกผ่านนี่แหละออกผ่านที่รับรู้แล้วความรู้สึกนี่แหละ
ว่างวินก่อนเด้อเดี๋ยวจะมาเบิดทีหลัง
ซีซีสีวัตใช่ไหมอันหนึ่ง
ฮะ
ของซีสีวัตอันหนึ่งใช่ไหม
จังหวะ อ๋อซี่เจเออ
ผู้จัดการซี
กำกับป่ะเนี่ย
ครับครับ
ไม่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 กูยัง
เราบอกให้เอามาให้ตัว
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือโปรโมชั่น แต่ซื้อของ
เอาเนี้ยอยู่ร้านช่วงไหนช่วงนี้อยู่ทุกวันนะครับ ช่วงนี้อยู่ทุกวัน อยู่วันเป็นวันนั่นแหละ ดีใจมากพี่ชายได้ทำงานกับบอสบิ๊กที่ฟินคลับจริงเหรอคนไหนอ่ะ คนไหนคนไหน คนไหนหรอ สั่งมาสองชุดได้หกกล่องโดนขโมยพัสดุพนะจริงเหรอบรรยากาศแล้วเราก็ดีนะพูดถึงบ้านเราทำเลมันดี มันมีร้านตรงนี้เลยแหละมันเลยเป็นแบบว่า
บรรยากาศที่ดี
เราจะทำเป็นบูธเวทีเล่นน้ำตรงนี้แหละ ต่อออกไป คนจะมาเช่นนี้ครับผม ปังๆนะคะขอบคุณนะครับ อาตีฝากถึงนะ ใครหนอ จะมาเล่น ผมรอนานแล้วครับประสัน มาถ้ามาขอนแก่นต้องนึกถึงฟินคลับ ถ้าอยู่ขอนแก่นต้องนึกถึงฟินคลับ ไม่ได้เป็นแค่บาร์โฮสแต่เราเป็นทั้งรีสอร์ทและ มีเครื่องดื่มขายมากมาย อุ้ยอาเห็นไป
จ้า
ที่ไทยมึงเห็นไปในกลุ่มอ่ะ
นะ
ในกลุ่มในโรงอ่ะที่ไทยน่ะรีวิวอาหาร
เห็นแล้ว
เออนั่นแหละ
กดสั่งเลยจ้า
คนสั่งรวมไหมนี่
รัวมาก ออเดอร์รัวมากออเดอร์
กล่องละร้อย
เหลือสองร้อยแปดสิบบาทนะ
ไม่ถึงร้อยนี่
รถอะไรขนาดนี้ครับ
ลองหารสามดิเก้าสิบกว่าบาทใช่ไหมนี่กล่องหนึ่ง
เก้าสิบกว่าบาทเองค่ะเก้าสิบ เก้าสิบเอ
เหลือ
หารสาม
เหลือไม่ถึงร้อยอ่ะกล่องหนึ่งเหลือไม่ถึงร้อย
เหลือเก้าสิบสามบาท
เฮ้ยถูกมากเหลือเก้าสิบสามบาท
กดเลยจ้า
เหลือเก้าสิบสามบาท
นั่งโดนๆไม่ได้นั่งถาไข่ต้ม
มันถูกเกินไปปะ
กดเลยจ้า
มาแล้วมาแล้ว เมียไทยนั่นนี่มาทำงานแล้วนะสิเมียไทยนั่นเนี่ยเป็นบ้านนี่
มาทำงานแล้วเหรอโอ
เออเออเร็วเร็ว
้โอ้เอ็นเนาะ
โอ้
หน้ายังไม่ได้ทาแป้งทาอะไรเลย
เป็น
โอ้ยฉันแจ้งหายจ้าไม่ได้
ไม่ทาก็หล่อแล้ว
ขอบคุณครับ
ผมต้องเดินมาใหม่เหรอ
อะไรมาใหม่มาใหม่เลย
มีคนบอกว่าเธอเคยอยู่กับเธอเคยอยู่ค่ายเพลงมาก่อนไหม
ได้ผมก็
ค่ายไหน
ถ้าสดชื่นแค่เจนนี่ไง
สดชื่น
ไม่น่าล่ะเขามิ้นมาเต็มเลย
มามามา อ๋อมีคนมาทำงานแล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ป้าด
วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยยังไม่ได้แต่งหน้าเลย
ไม่แต่งก็รอ มาแล้วนะจ๊ะ
เอฟหกหก
ผมพร้อมครับ เอฟหกหรอโอเค
เออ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 
นะจ๊ะเดี๋ยวเราแต่งหน้าจ้า
เอฟหกหก เธอเคยออกซิงเกิลฉันได้ใช่ไหมเธอเคยร้องเพลงไหมเพลงอะไร
สวัสดีค่ะเบอร์ไหนคะ
ฮะ
อยากให้อยู่อย่างนี้แต่ว่าเป็น featuring ครับ
เบอร์
วิวเท่าไหร่สิบ
เบอร์ไหมคะหรือว่าเสิร์ฟหรือว่า
สิบเอ็ดล้าน
สิบเอ็ดล้านวิวแล้วนะตี้มึงลองไปดูซิน่ะ
อ๋อ
นักร้องดังนะมึง
ไม่เมื่อกี้อ่านเบอร์ไหนครับพนันเสิร์ฟครับเอ้าคือหล่อเลย
มันฉันหลงโคตรอีหลี
เออ
เด็กเสิร์ฟกับเด็กโฮสหน้าตาดีเท่าที่เท่ากันเลย
หน้าตาดีหล่อเหมือนกันเลยโอ้ย
ใช่ เห็นไหมอันนี้แต่งหน้าแล้วนั่นน่ะ
ไหนคะหล่อยางอุ้ยหล่อแล้วสวัสดีค่ะ
ทายในทายแนวเรื่องทายแนวทายโผล่มาว่านั่น
นี่เหรอ
มาถ่ายหน่อยเร็วสวัสดีค่ะ เบอร์ไหน
จริงๆนะนี่
เก้าเก้า
ใช่
อ่าเบอร์เก้าเก้านะจ๊ะ จะไปทำบุญใช่ไหม
ฮะ
นักหล่อไหม หล่อ วันก็อยู่พอ อ่ะ แต่ว่าเสือ
เนี่ยนักร้องคนนี้อยู่กับเจนนี่เหมือนซื่อน่ะตัวนี้มางานที่ร้านเรานะทุกคน
แยกเลยไหมได้ปะ
ใส่ถอดนางหลอกพวกพี่
ให้ออกบอก เขาเคยลอง
นี่ไงนาง สิบเอ็ดล้านวิวนะ
เออ เขาเป็นนักร้องมาก่อน
นางดังอยู่นะสมัยก่อนนะ ฉันเคยเห็นนางอยู่แล้วฉันฉันฉันเป็นนาง
อ๋อที่ว่าถ่ายคลิปกับอันเจนี่หรือเปล่าตะกี้ตอนนี้น้ำกันนะ
ใช่ เพิ่งรู้ว่าประดาเป็นนางอ่ะนี่
สวัสดีครับ
เอ้า
มันก็จะบึมบัม
เขามานานแล้วค่ะ เขาอยู่ที่ตั้งนานแล้ว
เอา
โอ้ยบจอยดอกบางน้ำนาทีมุ่งหน่อยบจอยดอกบางน้ำใช่หรอ
ทำพวกเมื่อที่ขวัญ
เป็นไร บึมบัมบึมบัม
มีคนดังมาอยู่หัวเราด้วยนะนี่ พี่ชายเป็นเด็กเสิร์ฟที่ชื่อริวจ้า
อ๋อริว
คนไหนวะ
ชื่ออะไร
หลายคนให้
จำไม่ได้
เมื่อนี้เด็กเสิร์ฟเป็นชุดสีขาวเด็กโฮชุดดำมันนี่
เออ ใช่ไฟเป็นไทย
มีนักร้องมาเป็น host เราด้วยนะครับ กองอร่อยพี่น้องราคาโหด ราคาโหด
ฮะ
สุดจัดประหลัดบอก
ไปไหน
ต้องปั้นออกเทปแล้วพ่อ พ่อไก่
โอ้ยมันเมื่อย
นางเสียแล้วนางต้องเสียงดีแน่เลย
ออกกำลังกายไง
ต้องให้นางร้องลองขืนลองเพลงเจ้ามือเนาะ
ต้องลอง
อยากมีคอนโชว์โชว์พิเศษจากจาก
กล้องเสียง
host ไหมแบบ วันทุกวันศุกร์เสาร์ไหม
โชว์สุดพิเศษสิบอก ทำทำเป็นโชว์เล็ก
โชว์พิเศษจาก host เรา
เราต้องไปซุ่มซุ่มซ้อมก่อนนะแบบเซอร์ไพรส์ไง
ว่าไม่ได้นะเด็กโฮนมีความสามารถเยอะนะร้องเพลงเต้นนะ
กาแฟโกโก้นะครับมีมีต้องมีโชว์จาก host ใช่ผมวางแผนไว้แล้วโชว์จาก host พิเศษ ก็เลยหงำก็เลยหงำแต่อันโตเกียวมิวสิก
ไม่จักหน่อยก็ต้องแบบว่าโรงเรียนโตเกียววิทยากับโรงเรียนอ่าปินขับวิทยาแข่งกัน <laughs> โรงเรียนชายล้วนไหม ฟิน
มีแต่ผู้ไส้โอบออมอาลี่อยู่นี่มีแต่ผู้ไส้ออมคำออมเอว
ฟิน ฟินขับโรงเรียนชายล้วน
เปิดนายผู้ไส้อะไรพี่น้องเออ
โต โตเกียวโรงเรียนผู้หญิงผู้ชายเออมาแข่งกันมาเนี่ย
อันนั้นโรงเรียนร่วมอันนี้โรงเรียนชายล้วน
โฮสไปสมัครไอ้โฮสไปไปซ้อมโชว์ด่วนทุกวันศุกร์นี้มีโชว์จากโฮสไหมล่ะศุกร์ที่ถึงนี้
มีโชว์เล็กๆเออ
เอาไหมล่ะศุกร์นี้ โอ้โหแล้ว
เอาวัน
<laughs> รอกีฬาสีโตเกียวกับปินขับ
กูกินเทปเมื่อกี้นี่ ทั้งชาเขียวทั้งกลุ่มกูทั้งกาแฟ
จะสั่ง
อุ้ยสั่งให้หน่อย
เอาเลย
อเมริกาโน่
ก็อันเคยกินที่กัน
โอเค
ทำแพ็กเกจสามสิบซองห่อใหญ่หน่อยได้ครับ
เอาป่ะ เอาเพื่อกันเนาะ
เมื่อคืนพี่ชายเล่าว่าได้ดูแลตัวบอสบิ๊กกับพี่คะแนนด้วยอ๋อรู้ละ
มาเร็ว
รู้ละถ้าชื่อริวรู้ละ ถ้าเด็กเสิร์ฟชื่อริวจำได้ละถ้าดูแลบอสบิ๊กอะจำได้แล้ว
เอาหมอรับเข้า
วันนี้ขายของ อ เจ เอฟ ซี นะครับมานั่งขายตั้งแต่ห้าโมงเย็นแล้วนี่หนึ่งชั่วโมงแล้วนี่
พรีเมียมนะ
โกโก้หนึ่งร้อยบาทกาแฟหนึ่งร้อยบาทชาเขียวหนึ่งร้อยบาทสามกล่องนี้ไม่ถึงสามร้อย
พรีเมียมก็ได้หรอ แปดสิบบาท
เกินเวอร์ไป ตอนนี้เริ่มเป็นกลิ่นอายสงกรานต์แล้วนี่
ตึมตึมเราอายฮอดแล้ว
เฮ้ยปัก ปักหมุดถือว่านี่
ฮะ
ปักหมุดร้านเราอยู่ตรงไหนนี่
เอาฟินขับจ้ามันมีหมุดในแกมแล้วนะจ๊ะ ฟินขับนะจ๊ะ คุ้มเห็ด
เมื่อคืนน้องยูรี่กับน้องลินน่ารักมาก
ภาษาไทยเหรอ ภาษาไทยเหรอ
ภาษาไทย
น้องลินลินอายุอายุยี่สิบไป
ยังไม่ถึง
เอามารีวิวสินค้าไปไปลินน่ะ
ยังมาในหอดยี่สิบ
เช็คเราไปนี่
ยังโนมาในหอดยังอายุเท่าใดเป็นเอฟซีเบิ่งตลอด
ใช่หรอไม่ใช่นาง
ไหนมั้ย
นางไปสู้กัน
เคยเคยถามเลดด้วยเลย
ถามเท้าอายุแต่ว่าถึงยี่สิบไปเอาลินเอาลินมารีวิวฟินขับหน่อยเร็ว
เพราะว่าไอ้ ในในน้ำมันไล่สวดตัวได้ถามบ้าง
เอาสาวลินมารีวิวฟินขับบอกว่าอยากไปเรียนมาสิ โอ้ลินสิบแปดปี
อืมไม่ฮอด
เข้าไม่ได้ ก็มารีวิวข้างหน้าไม่ได้หรอรีวิวนั่งหน้าร้านนี่ไม่ต้องเข้าไปร้าน
ไม่มีนะไม่มีแล้วพี่หนุ่มมันมันลงหมดแล้ว
เล็กมากเลย
เอาน้องลินมารีวิวบอกว่าบอกว่าบอยบี้ให้เอามา บอยบี้รู้จักผู้จัดการเขานะ
เบนซ์น่ะเหรอ
รู้จักกันดีเหรอ
นี่
บอกว่าอย่างนี้บอกว่ามารีวิวฟินขาวกันแต่เร็วเอามารีวิวข้างหน้าก็ได้มานั่งอยู่ข้างหน้านี่
นะเคยเคยเคยทักถาม
หนุ่มฮอตเดี๋ยวหนุ่มฮอตออกมาบริการข้างนอกถ้าอายุไม่ถึงไม่ต้องเข้าไป
ลินลิน
หยา หยาผมเอาไปแต่มันขึ้นเองครับ
หมอลำมาใส่สู่
ฮะ
มันมันต้องขึ้นเองมันว่าเลือก
เพิ่นเพิ่นเปิดเทระบบยังไงใช่
อย่าเปิดหมอลำโอ้ย
ไฟไหน
พักมาเป็นนะ
อ๋อไฟนั้นต่อกับไฟสามสามหลอดนี้
อย่าเปิดหมอลำ
ไฟอันสีส้ม เราเปิดไฟนี้ปุ๊บไฟนั้นติดเลย ใช่ ไฟที่มันเขียนว่าไฟไฟสามหลอดหน้าร้านน่ะอยู่ตรงตู้ตู้สวิตช์
รวยรวย คนสวย กดตะกร้าเลยนะครับกาแฟชาเขียวโกโก้กล่องละหนึ่งร้อยบาทราคาสุดพิเศษท้องอืดท้องเฟ้อขับถ่ายยากระบบขับถ่ายไม่ดีขับถ่ายยากระบบเผาผลาญไม่ค่อยเลิศตัวนี้เลยนะครับ ระบบเผาผลาญไม่ค่อยดีอยากขับถ่ายดีๆกินข้าวแล้วท้องอืดกินข้าวแล้วท้องไม่ค่อยขับถ่ายอยากให้ลองทานดูนะครับตัวนี้เลย
มายัง งานอะไรเพิ่งสั่งเมื่อกี้นะ โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วสวัสดีค่ะ
ไม่แล้วเร็วๆได้ เอาเลยเอาแต่ลงมาใส่ผลละ
ใครนะ โอ้ย กัดซี่ไทย
กินไม่ได้จ้าแพ้ตุ่มจะขึ้น
กัดซี่เลยเอารถ มาอีกแล้วนะคะ
ไม่จ้าขอบคุณจ้าตุ่มจะขึ้นจ้า
น้องเต้ยค่ะหน้ายังไม่แต่งนะคะวันนี้แต่งชุดโทนลำนะคะ
โอ้ยไม่แต่งก็รอนะนะ
วุ้นมะพร้าวน้ำลำไยจ้ะ
ก็ห้องแต่งตัวจ้า
แพ้มะพร้าวจ้า
น้ำลำไยครับแก้วละยี่สิบ
ใครจะกิน กินป่ะเนี่ย
บอพ่อนวล อันนี้
ตุ่มจะขึ้น
นวลก็อันนั้นไปไหน เมื่อกี้ว่าเป็น
เอ้าร้านป้ายเลยยังไม่จ่ายค่าป้ายเขาเลย
เอาเจ้าเหลียวพวกเป็นคนติดต่อเขาดิ คุณหูตี
เจ็ดพันกว่าบาทได้อะไรเนี่ย
ใช่จ้าแล้วเขาโทรมาเหรอ
โอเค
ทำไมคุณไม่ติดต่อครับคุณเป็นคนสั่งเนาะ
เดี๋ยวโอนวันนี้ครับ บอสลืม
มึงลืม บางนาตี้ไปสร้างของหรอกว่าจ่ายเงินหรอกเขาก็ด่ากูกูแบบคนเครดิตบ่มี ชาเขียว
ได้แล้วค่ะนัตตี้
อะไรอ่ะเออมันติดด้วยกันนั่นแหละ
เดี๋ยวนะ กาแฟที่จริงใจกาแฟนาริตะจ้าถูกต้องจ้าเพราะมาแล้วอุ้ยเร็วๆ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เด็กเสิร์ฟ โอ้นี่อันนี้เด็กโฮด
เด็กเสิร์ฟหรือเปล่าคะนี่หรือว่าเด็กอะไรหล่อเหมือนกันหมดโอ้ยแยกไม่
The Host The Host The Host
เดอะโฮสเลดี้โก
ออก
The Host
อ๋อเด็กเขานี่เอ
ปาด
งนะคะน้องทีเบอร์ ห้าเจ็ดครับ ห้าเจ็ดนะคะ
อย่าเพิ่งไปมาแวะสวัสดี เอฟ ซี ก่อนเร็ว
เบอร์ยี่สิบเจ็ดนะคะโอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มูบอกกองว่าอยู่พี่น้อง
ใส่มากนะคะ
มูบอกกองว่าอยู่
อ่ะจริงเหรอ
เออ
เอาไม่รู้จักกับก้องวายุเหรอ
รู้จักรู้จัก
เอาเคย
มันก็เลยพูดกันไง
เคยทำงานด้วยกันกัน
แต่ว่าหลอกบอกกล้องอยู่
ถ้าสร้างไปหูจักคือคนคนคือ